สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมนาย Korrawhitch กิจกำพล
ผมนายสุภชัยสิทธิผู้วันครับผม
ผมนายพลพัฒน์ย้ำโกสุมครับผม ผมนายธัญศาสตร์โตรามันครับผม
ผมนายภพธรรมมงคลวรผลครับ
ผมนายภูริกาญจนกูลครับ
ผมนายจิรกรเป็นกรีนครับ
วันนี้พวกกับผมทั้ง7คนนะครับ จะนำเงินทั้งหมดที่มี140 บาทนะครับ จะนำไปต่อยอดอะไรเรามาดูกันครับ
แตนแตน และนี่ครับ นี่คือ กล้วยครับผม
ว่าที่มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำต่อยอดครับ
ครับ
ส่วนกรรมวิธีการผลิตนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกัน EP หน้าเลยครับ
ครับผม และณตอนนี้นะครับพวกผม7คนนี่จะรวมตามคนละ20 บาท ก็ตก เราจะได้ทั้งหมด140 บาทนะครับ แล้วก็ที่ผมเห็นเล็งเห็นตอนนี้ก็คือณตอนนี้ผมมีสวนของผมอยู่เป็นสวนกล้วย และที่ผมคิดก็คือว่าณตอนนี้ กล้วยผมมันขายเป็นหวีมันได้ราคาอยู่หวีที่20 ถึง 25 บาท แต่ที่ผมคิดไว้ก็คือ ผมจะเอามาต่อยอด จากของเดิมโดยการเอามาแปรรูป เพื่อสร้าง ผลกำไรที่มากขึ้น ซึ่งผมว่าจะลองทำเป็นกล้วยฉาบดู แล้วลองมารอดูกันนะครับว่า จะสร้างผลกำไรให้มากขึ้นได้เท่าไหร่ ครับผม